ครับวันนี้ก็มา แยกกอของชายผ้าสีดากอมันใหญ่นะแล้วก็เลย แยกออก ปลูกให้มันขยายได้หลายๆกอนะตัวนี้ก็ ผ่านไป2 เดือนแล้วนะตัวนี้ผ่านไปปีกว่าแล้วนะ แล้วก็สวยงามแล้วเดี๋ยววันนี้เรามาแยกกันนะ ก็ใช้มีดตัดนี่แหละนะ โอ้ ลากโอ้นี่ ตัดออกมาแล้ว เนี่ยจะได้กอแบบนี้ แล้วเราไปใส่ ที่แขวนใหม่นะ อาจจะเป็นกระถางข้างบนก็ได้หรือลวดแขวนเลยก็ได้
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
ในที่สุดน้าเล็กก็จัดการแยกแล้วก็เอามาปลูกนะเนี่ย แขวน ที่ใต้ต้น จิกหรือว่าต้นกระโดนน้ำนะก็ทำให้ โอ้โหเป็นม่านสวยงามมากเลยนะ เนี่ย จาก4 กอนะตอนนี้กลายเป็น7 กอแล้วนะเนี่ยฮะ สวยงามมากนะฮะแต่ว่าตอนแรกเป็นกอใหญ่นะแต่ว่า เรา ทำให้มันเป็นกอเล็กนะ แล้วมันจะได้ขยายเข้ามาแล้วเราเติมปุ๋ยไปด้วยนะ ปุ๋ยก็น้าเล็กใช้เป็นปุ๋ยขี้วัวแห้งนะ เวลาเรารดน้ำมันก็จะค่อยๆซึมซึมมาทีละนิดนะ ไม่ได้ว่าออกมาเยอะจนเค็มตายนะ นี่แหละฮะ ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะ และมุมนี้ก็จะมี เขาฤาษี โอ้โห น้าเล็ก <laughs> ผูกเกาะไว้เมื่อ ตั้งแต่ ปีก่อนนะแต่เริ่มสวยงามแล้วนะเห็นไหมฮะ เดี๋ยวค่อยเติมเต็มไปเรื่อยๆนะ นี่ สวยจริงๆฮะสวยจริงๆนะ นี่แหละก็เป็นวิธีการง่ายๆของเรานะส่วน ที่เราใช้ผูกเกาะเราก็จะใช้ตะแกรงเก่าบ้างฝาพัดลมเก่าบ้างนะหรือว่าเล็กก็จะใช้กระถาง เป็นลักษณะคว่ำนะ ที่ คว่ำเพราะอะไรเราต้องการใส่ปุ๋ยไปด้วยนะแล้วก็เวลารดน้ำเนี่ย ให้น้ำมันซึมมาจากข้างบน นะเป็นที่เก็บกักน้ำด้วยนะให้ดูนี่นี่ฮะนี่ นะต่อไปมันก็จะมีกอใหญ่ๆระยะห้อยมาสวยงามเต็มไปหมดนะ ถ้าตัวไหนที่มันแตกหน่อขึ้นมาเพิ่มน้าเล็กก็จะ ขยายเพิ่มเรื่อยๆ นะ ตอนนี้คือบรรยากาศของเขาก็คือส่วนใหญ่ก็จะแค่แตกหน่อแต่ว่า ถ้าเมื่อไหร่ที่มัน ชื้น ชุ่มชื้นพอดีพอดีเนี่ย ที่มันเป็นสปอร์มันก็จะ ปลิวไปเกาะตรงไหนมันก็จะเกิดตรงนั้น นะ แต่บังเอิญว่าที่นี่เรามัน ไม่ใช่โซนป่าแถบ จันทบุรีที่มันชื้นๆนะ ถ้าเป็นแบบนั้นมันก็จะมี เฟิร์นนะสปอร์ไปเกาะได้แล้วเกิดใหม่ได้นะ แต่แค่นี้ก็สุขใจแล้วขยายโดยวิธีการแยกหน่อนะ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ